สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The End We Start From อุ้มลูกฝ่าวิปโยค เรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งที่เพิ่งจะให้กำเนิดลูกของเธอในวันที่พายุฝนลูกใหญ่ตกกระหน่ำจนน้ำท่วมโลกครับ เธอจึงต้องพยายามเอาชีวิตรอดและปกป้องลูกของเธอให้ปลอดภัย แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นภาพยนตร์แนวภัยพิบัตินะครับ แต่ The End We Start From ภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกของผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Mahalia Belo ก็นับเป็นผลงานที่มีอะไรให้พูดถึงในหลากหลายแง่มุมทีเดียวครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ชมนั้นจะเลือกใช้เลนส์อะไรในการรับชมมันครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ The End We Start From เนี่ยไม่ใช่ภาพยนตร์แนวภัยพิบัติที่เราคุ้นเคยแน่นอนครับ มันไม่ได้มีฉากคลื่นยักษ์ถล่มเมือง หรือไม่ได้มีภารกิจสุดลุ้นระทึกในการกอบกู้โลก พูดง่ายๆก็คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีองค์ประกอบของความเป็นภาพยนตร์แอคชั่นอยู่เลยครับ ในทางกลับกัน The End We Start From เป็นภาพยนตร์แนวโลกาวินาศที่บอกเล่าความเป็นมนุษย์เป็นหลักครับ ผ่านเรื่องราวของแม่คนหนึ่งที่ให้กำเนิดลูกของตัวเอง ในสภาวะที่โลกเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ ที่ไม่เพียงแต่ทำให้เธอและก็ลูกชาย ต้องลำบากตรากตรำในการเอาชีวิตรอดเท่านั้น แต่มันยังทำให้เธอเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งภายในของตัวเธอเอง ทั้งการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดจากการสูญเสีย การรับมือกับครอบครัวที่แตกสลาย ไปจนถึงการตั้งคำถามถึงคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ครับ ในขณะเดียวกันสถานการณ์ทั้งหมดของภาพยนตร์ ไม่ว่าจะด้วยการที่ระบบสื่อสารนั้นล่มทั้งหมด รัฐบาลไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ และระบบชนชั้นมันถูกชะล้างไปพร้อมกับพายุฝนลูกใหญ่ครับ จึงนับเป็นการผลักผู้ชมและตัวละครให้เข้าสู่ความไม่รู้ การเดินทางของตัวละครนั้นดำเนินไปอย่างไร้แบบแผน และก็ไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณของมนุษย์ ซึ่งเต็มไปด้วยความซับซ้อน หวาดกลัว ย้อนแย้ง โกรธเกรี้ยว และก็สับสนจนยากจะหยั่งถึงได้ครับ ทุกการตัดสินใจที่เกิดขึ้น สามารถสะท้อนแง่มุมดังกล่าวออกมาได้เป็นอย่างดี ถึงขนาดที่บางตัวละคร สามารถทะเลาะกันอย่างเอาเป็นเอาตายได้ เพียงเพราะแค่แย่งหมอนใบเดียวครับ อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่า The End We Start From มีหลากหลายแง่มุมให้เราเลือกมองครับ หากไม่นับความแฟนตาซีอันเป็นต้นขั้วของหนังแนวภัยพิบัติแล้วเนี่ย เหตุการณ์น้ำท่วมโลกจนระบอบสังคมล่มสลาย มันก็นับเป็นสิ่งที่ถูกระบุเอาไว้ในหลากหลายศาสนาและก็ความเชื่อนะครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเพื่อจะคืนสมดุลให้กับโลกมนุษย์ หรือกระทั่งลงทัณฑ์พวกเขา จากบาปที่กระทำมาอย่างช้านานครับ หรือหากเราจะมองมันในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ มันก็สามารถสื่อสารโดยตรงได้ถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อม ซึ่งสภาพอากาศนั้นเปลี่ยนแปลงและก็ผิดเพี้ยนจนมนุษย์เนี่ยไม่อาจรับมือได้ครับ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากการที่ตัวหนังเลือกจะบอกเล่าเรื่องราวในโลกที่คล้ายคลึงกับปัจจุบัน ไม่ใช่โลกอนาคตที่ไกลจนผู้ชมเนี่ยจับต้องไม่ได้นะครับ และหากเราจะมองมาในเชิงของสังคม ตัวหนังก็ได้หยั่งขาสำรวจพฤติกรรมของมนุษย์ที่มีต่อวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ครับ โดยเฉพาะกับชนชั้นกลางที่ให้กำเนิดบุตรในสภาพสังคมที่พังทลาย ระบบเศรษฐกิจล้มเหลว ไม่มีอาหารและสาธารณูปโภค และก็ไร้ซึ่งระบอบการปกครองที่มีเสถียรภาพครับ ซึ่งในมุมหนึ่งมันก็สะท้อนภาพของการระบาดของไวรัส ที่มันเพิ่งจะผ่านมาได้แบบแจ่มแจ้งมากๆเลยนะครับ ทั้งการที่ตัวละครเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการถูกกักขังอยู่ในบ้าน ก่อนที่จะยอมฝ่าฝืนความปลอดภัยของตัวเอง เมื่อเสบียงที่กักตุนเอาไว้เนี่ยหมดลงครับ ด้วยองค์ประกอบข้างต้นที่กล่าวมานะครับทำให้ The End We Start From เป็นภาพยนตร์ที่คัดเลือกผู้ชมของมันอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากตลอดทั้งเรื่องนั้น มันโฟกัสอยู่กับตัวละครเพียงคนเดียว และก็ไม่ได้มีจังหวะการเล่าเรื่องที่มันเข้มข้นเร้าใจ หรือมีจุดพลิกผันทางอารมณ์มากมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเรามองมันจากพิมพ์นิยมของหนังแนวเดียวกันครับ แต่ถึงกระนั้นสิ่งที่เราไม่อาจละสายตาได้ จึงเป็นการแสดงของ jodie comer ตัวละครของเธอเนี่ยได้ถูกสำรวจ ผ่านการเผชิญหน้ากับบททดสอบทางศีลธรรมอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งการแสดงอันยอดเยี่ยมของเธอ มันก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ผู้ชมเกาะติดไปกับเรื่องราวได้ตั้งแต่ต้นจนจบครับ โดยสรุปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง The End We Start From ได้มอบกระบวนทัศน์และก็วิธีการนำเสนอใหม่ๆให้กับภาพยนตร์แนวภัยพิบัติ ที่ตัวละครเนี่ยไม่เพียงแต่ต้องเอาชีวิตรอดในโลกอันโหดร้าย แต่ยังต้องรับมือกับความขัดแย้งภายใน บาดแผลจากการสูญเสีย และการนิยามคุณค่าของความเป็นมนุษย์ด้วยในเวลาเดียวกันครับ มาพร้อมกับงานด้านภาพที่สวยงาม รวมไปถึงการแสดงอันยอดเยี่ยมของ jodie comer แต่ด้วยจังหวะการเล่าเรื่องที่เนิบช้า มันจึงกล่าวได้นะครับว่า หากใครที่กำลังมองหาหนังแนวเอาชีวิตรอด ที่เน้นขายความบันเทิงแบบแอคชั่นแฟนตาซีเป็นหลักเนี่ย The End We Start From ไม่ใช่สิ่งที่คุณตามหาอย่างแน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์นะครับ หากใครยังไม่ได้รับชมสามารถข้ามไปก่อนได้ครับ และประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The End We Start From ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวหนังนั้นว่าด้วยเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลายระดับครับ เริ่มต้นจากความเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคล ตัวละครหลักของเรื่องนั้นเริ่มต้นด้วยการที่เธอเนี่ยเป็นคนหวาดกลัวความตายเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากพ่อและก็แม่ของเธอนั้นเสียชีวิตในเวลาที่ใกล้เคียงกัน จากความสูญเสียครั้งนั้นเนี่ยมันได้สร้างบาดแผลทางใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับเธอ จนเธอเนี่ยตัดสินใจที่จะมีลูกให้เร็วที่สุด เพื่อชดเชยความเป็นพ่อแม่ที่ขาดหายไป รวมถึงเพื่อจะใช้ลูกเนี่ยเป็นที่ยึดเหนี่ยว ในการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเธอเองครับ เนื่องจากเธอเชื่อว่าลูกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เธอรักและก็หวงแหน จนสามารถยอมตายแทนได้ทุกเมื่อครับ แต่เธอก็ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดอีกครั้ง เมื่อลูกของเธอเนี่ยลืมตาดูโลก เธอกลับหวาดกลัวความตายยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะปกป้องลูก แล้วก็เฝ้ามองเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าครับ ก่อนที่ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าจะมาถึง เมื่อโลกนั้นต้องเผชิญกับภัยพิบัติน้ำท่วมโลก จนทำให้มนุษย์ทุกคนนั้นตกอยู่ในวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ ระบบนิเวศที่ล่มสลาย ไม่เพียงแต่ทำให้สังคมของมนุษย์นั้นเปลี่ยนรูปโฉมไปโดยสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ แต่ยังทำให้ตัวละครเนี่ยต้องระหกระเหิน และก็พบเจอกับความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลครับ ไล่มาตั้งแต่การต้องเผชิญหน้ากับการพลัดพรากจากครอบครัว การเปลี่ยนจากชนชั้นกลางมาเป็นคนเร่ร่อน รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงทัศนคติส่วนตัว เพราะในตอนต้นของหนังเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะครับว่า ตัวละครเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในความงดงาม และก็ความโอบอ้อมอารีของมนุษย์ แต่เมื่อตัวละครได้พบกับความโหดร้ายที่เกิดขึ้น จากความโกรธแค้นและก็หิวโหยของพวกเขา มันก็ได้เปลี่ยนนิยามในการเอาชีวิตรอดของเธอไปอย่างสิ้นเชิงครับ ตัวหนังเลือกใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงครับ เนื่องจากน้ำนั้นสามารถเคลื่อนตัวไปสัมผัสกับทุกสิ่งได้ในทุกพื้นที่ มันสามารถกวาดล้างจนทุกอย่างเนี่ยพังราบเป็นหน้ากลองได้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถชะล้างความสกปรก รวมไปถึงสร้าง หล่อเลี้ยง และก็ฟื้นคืนคุณค่าของความเป็นมนุษย์ได้ด้วยเช่นกันครับ เห็นได้ชัดจากการที่ตัวละครฝ่าฟันอุปสรรคมาจนถึงชุมชนแห่งหนึ่ง ซึ่งชุมชนแห่งนี้เนี่ยเป็นดั่งดินแดนยูโทเปียลับแลนะครับ เป็นโลกใบใหม่ที่ไร้มลพิษ และเต็มไปด้วยความสุขอย่างล้นเหลือ แม้จะเป็นสถานที่อันยอดเยี่ยมสำหรับการเลี้ยงดูลูกคนแรกของตัวละคร แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะถอยหลังกลับออกมาครับ เพราะในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแล้ว เธอไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ด้วยการเลือกทิ้งมนุษย์คนอื่นเอาไว้เบื้องหลัง โดยเฉพาะเมื่อหนึ่งในนั้นเนี่ยคือครอบครัวของตัวเธอเองครับ สิ่งที่ใกล้เคียงกับการนำเสนอของภาพยนตร์มากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงส่งผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันครับ มันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนไปอย่างสิ้นเชิง และที่สำคัญก็คือมันทำให้เราเนี่ยเห็นด้านมืดของสังคมนะครับ เมื่อมนุษย์นั้นต้องเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวและก็หิวโหย แต่เมื่อมองกลับไปจากปัจจุบันแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันก็สอนเราได้เหมือนกันนะครับว่า ความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่อาจหลีกเลี่ยงหรือว่าควบคุมได้ครับ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ การยอมรับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามความเป็นไปของสถานการณ์ และหากไม่เป็นการลำบากจนเกินไป ก็ลองหยิบยื่นโอกาส พร้อมกับโอบอุ้มเพื่อนมนุษย์ที่ถูกทิ้งให้ตกขบวน ให้กลับเข้าสู่เส้นทางของชีวิตอีกครั้ง เพราะมันคือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยควรจะมอบให้แก่กันมากที่สุด ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ ในภาพรวมแล้วหนังไม่ได้เล่าเรื่องตามขนบของหนังภัยพิบัติทั่วไปนะครับ หากแต่มันขับเคลื่อนเนื้อหาด้วยตัวละคร ซึ่งต้องต่อสู้กับทั้งภัยธรรมชาติ และก็ความขัดแย้งภายในของตัวเธอเองครับ แม้จะไม่ได้ขายความหวือหวา แต่ในแง่ของการสำรวจตัวละครเนี่ยก็ถือว่าทำได้น่าสนใจทีเดียวครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ งานสร้างของหนังนั้นไม่ได้ออกแนวแฟนตาซี แต่มันเน้นถึงความติดดินและก็สมจริงมากกว่าครับ งานด้านภาพของภาพยนตร์นั้น สามารถถ่ายทอดความเวิ้งว้าง รวมไปถึงบรรยากาศในวันที่โลกล่มสลายออกมาได้อย่างงดงามมากๆครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ jodie comer เนี่ยเรียกได้ว่าแบกหนังทั้งเรื่องเอาไว้คนเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากภาพยนตร์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวละครแบบนี้ ถ้านักแสดงมีอาการหลุดนิดเดียวเนี่ยภาพมันจะชัดมากๆครับว่าตัวละครเนี่ยมีอาการแกว่งและก็ขาดความต่อเนื่อง แต่อย่างที่บอกครับว่า jodie comer นั้นสามารถถ่ายทอดความหวาดกลัว สับสน โศกเศร้า อาลัยอาวรณ์ และก็ความกล้าหาญของตัวละครออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ตัวหนังชวนให้ผู้ชมเนี่ยตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงได้ในหลายมิตินะครับ ทั้งความเปลี่ยนแปลงระดับบุคคล ความล่มสลายของระบอบการปกครอง รวมไปถึงภัยพิบัติจากธรรมชาติ แต่ถึงกระนั้นสิ่งที่มนุษย์พึงกระทำได้ก็คือ การโอบรับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น และก็หาวิธีดำรงชีวิตต่อไปให้ได้นั่นเองครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ ว่ากันตามตรงแล้วถ้าใครคาดหวังจะมาดูหนังท่วมโลก ที่นางเอกเนี่ยต้องหนีเอาชีวิตรอดแบบหัวซุกหัวซุน หนังเรื่องนี้ไม่ใช่คำตอบที่คุณต้องการนะครับ เพราะแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นหนังภัยพิบัติเนี่ยแต่หนังมันเน้นความดราม่ามากๆ และก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรที่มันหวือหวาเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากลองดูหนังภัยพิบัติที่มันไม่ได้เล่าเรื่องตามขนบ ผมคิดว่าลองเปิดโอกาสให้กับหนังเรื่องนี้ดูก็ไม่เสียหายนะครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The End We Start From อุ้มลูกฝ่าวิปโยค ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ หกจุดแปด คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ